สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับคุณครูพรกันอีกแล้วนะคะ กับกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ ในสัปดาห์นี้คุณครูจะพาเด็กๆนะคะ ไป เต้นประกอบเพลงสามฤดู คุณครูขอเชิญนักเรียนไปร่วมทำกิจกรรมการเต้นเพลงสามฤดูกันได้เลยค่ะ พร้อมหรือยังคะ
ฤดูฝนเริ่มต้นเดือนพฤษภา ฤดูหนาวราวเดือนพฤศจิกา ฤดูร้อนเริ่มราวเดือนมีนา สามฤดูเวียนกันมาในรอบปี ฤดูฝนเริ่มต้นเดือนพฤษภา ฤดูหนาวราวเดือนพฤศจิกา ฤดูร้อนเริ่มราวเดือนมีนา สามฤดูเวียนกันมาในรอบปี
อ่าเป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เด็กๆพอจะเต้นท่าประกอบเพลงสามฤดูกันได้ไหมคะ ถ้าเกิดเต้นได้แล้วยังไงอย่าลืมส่งคลิปวิดีโอส่งมาให้คุณครูดูบ้างนะคะ วันนี้คุณครูไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย